เช้าวันหยุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุขุมครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีคุณอีฟก่อน
อาจารย์ฮะแหมวันนี้การบ้านการเมืองมีอะไรไฮไลท์น่าสนใจบ้าง
แม้แต่ผมชอบที่คุณพูดเมื่อสักครู่นะ
เรื่องอะไร
ค่ะ
ที่บิ๊กโอให้สัมภาษณ์อ่ะ
อาจารย์ฮะ ครับ
เราแก้ปัญหากันถูกทางแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกผู้รับผิดชอบนี่พูดอย่างนี้ทุกคนแต่พอถามคนในพื้นที่เขาว่าไงไหม
ว่ายังไงคะ
เขาว่าไงอาจารย์ฮะ
ทุกทางเลยระเบิดทั้งนั้นอ่ะ
โอ้
โอ้
อืม
ไปทางไหนก็เจอระเบิด
ครับครับครับ
เออ
นะคะอ่ะร่วมส่งกำลังใจกัน
อ่าวันนี้สองกันยานะฮะ
ค่ะ
ทางการเมืองนี่เขาจับตาดูกันอยู่ที่การเลือกตั้งท้องถิ่น
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ่าที่ดอนเมือง
อ๋ออ๋อแล้วฮะ
ที่เลือกแทนสกนะฮะคุณสุริยาโหสกุลที่เสียชีวิตไปเนี่ย
อาทิตย์ก่อนนี้เลือกตั้งซ่อมสสลำพูนนะอาทิตย์นี้เลือกตั้งซ่อมสกนะครับ
ครับ
ค่ะ
สกฮะเพราะว่า กทมจะเลือกตั้งปีหน้า
อันนี้ผู้ว่านะ
เพราะนั้นอันนี้อ่าเหมือนกับจะวัดไปในตัวตรงนี้
อ๋อ
อ่าฮะเพราะว่า
จับสัญญาณความรู้สึกนึกคิดของกทมส่วนหนึ่งอย่างนั้นก็หนึ่งเขตละ
อ่าเพราะว่ามีผู้สมัครสี่คน
ค่ะ
เออ
คนหนึ่งก็คือจากเพื่อไทย
ครับ
อีกคนหนึ่งคือจากประชาธิปัตย์
อ่า
แล้วอีกสองคนจากอิสระ
อ๋อ โอ้โหเนี่ย
คราวนี้มันมันมันส่ออะไรฮะ
ครับ
คือเขาดูว่าเออที่เลือกกันคราวที่แล้วนี่คะแนนเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อไทยคะแนนขึ้นอีกนะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมจากกทมถ้าประชาธิปัตย์คะแนนยังขึ้นอยู่หรือว่า
อ๋อ ครับ
แม้แพ้ก็ไม่มากเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยนะแสดงว่าคะแนนนิยมกทมของประชาธิปัตย์อาจจะดีอยู่
แต่
หรือ
อ๋อ
ที่น่าจับตา
ว่าเกิดถ้าเกิดไม่เอาสองคนเกิดไปเอาคะแนนอิสระสูงขึ้นเนี่ยคนที่จะสมัครอิสระนี่เริ่มมีความหวังขึ้นมา
ใช่ อ่า
น้องอีฟเป็นไงฮะ
อ่ามัน
คือเบื่อทั้งสองทางไง
โอ้โห
อ่าใช่ไหมอืม
นะคะ
เลือกตั้งท้องถิ่นมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะน้องอีฟนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
อันนี้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ครับ
แค่นี้ก็บ่งบอกนัยยะทางการเมืองได้แล้ว
อ๋อ
ฮะแต่ว่าที่ที่ที่ผมในฐานะคนเมืองหลวงเนี่ยนะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นห่วงอ่ะ คือสถิติของเขตหนึ่งสกเนี่ยนะฮะเขตหนึ่งดอนเมืองเนี่ยคราวที่แล้วนี่
ครับ
สามสิบสี่จุดหก นะครับคนลงคะแนน
คนมาใช้สิทธิ์นี่นะฮะ
อื
ฮะ
โอ้น้อยมากเลย
ม
อาทิตย์ที่แล้วที่มีเลือกตั้งที่
นะ โหลำพูนแชมป์ประเทศไทยสี่สมัยเนี่ยเขาแปดสิบเท่าไหร่ผมจด แปดสิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่
โอ้โห
คนกรุงเทพอย่าอายนะ
โอ้นี่กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเหรอฮะ
อย่างน้อยควรให้ถึงห้าสิบให้ห้าสิบขึ้นนะครับไม่งั้นแหมเสียชื่อคนเป็นคนเมืองหลวงหมดนะอยู่
ค่ะ
เออ
ใกล้การเมืองความรู้ทางการเมืองแตกฉานแต่ทำไมเวลาลงคะแนนถึงได้ไม่
ใช่
ใช่ใช่เออแปลกนะแปลกนะ
ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองดีตรงนี้ฮะ
แปลกอีกอย่างหนึ่งคือไม่ออกมาลงเสียงแต่พอผลออกมาแล้วบ่น
นั่นสิ อ้าว
พูดพูดมากวิจารณ์เก่งอาจารย์ฮะแต่มาใช้สิทธิ์เนี่ยตามกฎหมายกติกาประชาธิปไตยเนี่ยกลับสู้ต่างจังหวัดเขาไม่ได้
ครับครับ และระวังนะจะจะปลาตายน้ำตื้นนะครับ
ค่ะ
ยังไงอาจารย์ฮะ
เอาเกิดไม่ไปลงคะแนนเข้าวันไหนเกิด มีคนมาชวนไปลงเลือกตั้งอะไรต่างๆตรงนี้นะเห็นไหม
อ่า ใช่ค่ะ
หลายคนนี่
รับตำแหน่งใหญ่ๆทางการเมืองเนี่ยเดี้ยงมาหลายรายนะครับ
เรียกมาหลายรายเพราะไม่ไปลงเลือกตั้ง
เพราะว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์อ๋อนี่
ไม่ลงคะแนนครับ
เพราะไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี
ฮะ
นะฮะ
ใช่
ส่วนข่าวที่เราจะต้องติดตามกันในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ ไอ้ข่าวดังไว้ลายเนี่ย
อ๋
อ๋อ
นะไม่ใช่ไว้ลายนะ
อ
อ่า
ครับ
แต่ไว้ลายก็คือผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คำว่าโกหกสีขาวเนี่ย
คำโกหกสีขาว
อ่าเพราะว่าคำนี้นี่มันเริ่มจากท่านรองนายกกิติรัตน์เนี่ย
ค่ะ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเลย
ท่านไป อ่าท่านไปปาฐกถา
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่า เออในฐานะเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยได้รับอนุญาต ให้โกหกสีขาวได้ให้พูดไม่จริงได้ในบางเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
คนก็งงเลยนะครับ
และ อันนี้เรื่องส่งออกเนี่ยตัวเลขส่งออกขยายตัวสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ว่า อ่าจากสิบห้า
น่ะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ ทีนี้คนก็งงงงประเด็นไหนฮะ
ครับ
ใครอนุญาตนะ
อ่า
เออก็ต้องนายก
ได้รับการอนุญาต
ได้รับอนุญาตคำว่าได้รับอนุญาตมันก็ถามว่าใครอนุญาต
อาจารย์ อ่า
นะฮะนายกก็บอกเปล่าเปล่าไม่เกี่ยวตรงนี้นะฮะท่านไม่เคยได้
อ้าว ตายแล้ว
แล้ว
อนุญาตนะครับ
แล้วแล้วใครล่ะ
บรรยากาศแบบบรรยากาศการค้าการขายการส่งออก
ก็ตรงนี้สิถึงได้อยากรู้ ก็เลยมีฝ่ายค้านเนี่ยนะเขามีรองนายกเงาเนี่ยประกบกับรองนายกจริงอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คุณเกียรติสิทธิอมรอ่ะ
อ่า
เขาตั้งกระทู้เลยถามมาหน่อยสิใครอนุญาต
อืม
นะ พอดีอาทิตย์ที่แล้วไม่อยู่
อ่า
คุณกิติรัตน์ไม่อยู่ก็จะให้คุณธนงศักดิ์เล็กอุทัย
ช่วยคลัง
รัฐมนตรีช่วยคลังตอบแทนคุณเกียรติบอกไม่เอาต้องดูถ้าถ้าเผื่อจะแทนต้องนายกแทน
อ๋อ
อ๋อถึงจะสมน้ำสมเนื้อฮะ
ถึงจะจะสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าถึงไงก็เป็นรองนายกเงาเหมือนกันใช่ไหม
เออ
ปรากฏว่าก็เลยตกลงกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะชี้แจง
นัดล้างตา
ไม่ใช่นัดล้างตาครับ
ล้างตาไม่ได้
อ่า
นัดล้างตัว
เขาเรียกว่าจะเบิกอ่าจะเบิกเนตรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
เออ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเนี่ยฮะผมก็เพิ่งเคยได้ยินคำว่าโกหกสีขาวแต่ว่าผมเชื่อนะ
ค่ะ
ไอการโกหกสีขาวก็คือการโกหกด้วยเจตนาดีเนี่ยทำกันเยอะ
เออ
อืมทำกันบ่อยแต่ไม่มีใครก็รับสารภาพหรอกครับ
อืม
ไอ้รับสารภาพเนี่ยมันเลยทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถืออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเออเป็นตัวแทนรัฐบาลใช่ไหมอาจารย์ฮะ
อ๋อ
ครับ
แต่สุภาษิตไทยบอกว่าโกหกใดๆไม่มีในโลกนะคะ
อ๋อ นะ
ยังไงมันก็ต้องถูกเปิดเผยเพราะฉะนั้นเขาออกมายอมรับเองว่าเขาโกหก
ก็นั่นสิ
อาจารย์เป็นไปได้ไหมโกหกสีขาวเนี่ยมันก็เข้าใจเจตนาของท่านเนี่ยนะถ้าจะมองในแง่ดีถูกไหมฮะว่า
ครับเข้าใจครับครับครับ
ค่ะ
เสริมสร้างบรรยากาศเป็นขวัญกำลังใจ
อืม ครับ
ใช่
ทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายที่มันแบบคึกคักแข็งขันมากขึ้น
ก็ก็ตรงนี้อะฮะผมว่าทุกคนเข้าใจอะแต่ว่าไม่มีใครก็สารภาพ
ค่ะ ใช่
มีท่านนี่แหละที่สารภาพ
อ๋อ
กำลังจะ
เป็นสุภาพบุรุษเกินไป
กำลังจะก้าวขา
เลยกลายเป็นเลยกลายเป็นอะไรมา
ต้องชะงัก
กระสุนทุกทางนี่ตกมาที่ท่านเขาว่า
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านนะ
อ
ฝ่ายเดียวกันเองก็จ้องตาเป็นมันเลย
นี่ไงอาจารย์แล้วมันจะโยงไปถึงการปรับปรับครมไหมอาจารย์นะฮะเห็นข่าวแว่วๆมาแล้วเดือนกันยาเดือนนี้แหละ
อืม
ข่าวแว่วหรือว่าผมไม่ทราบอ่ะแต่เขาบอกว่าตอนนี้เครื่องบินไปฮ่องกงเต็มอ่ะ
โอ้โห
เต็มหมดเลยฮะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้นะฮะ อะไรนะฮะ ผู้จัดการใหญ่มานั่งอยู่ที่ฮ่องกง
โอ้โ
ครับ
อ๋อเอาเห็นล่าสุดคุณนพดลปัทมะ
ห ค่ะ
นะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาณชัดเจนยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยรัฐบาลเนี่ยเสริมสร้างความ ปรองดองสงบสุขให้ให้การเมืองนิ่งเขาใช้คำ
คืออย่าง อ่
อ่า
ว่าการเมืองนิ่งใช่ไหม
า
ใช่
อาจารย์นะ
แม่คนดีใจนะ เพราะคุณนพดลนี่เปรียบเสมือนเอ่อเขาเรียกอะไร เดอะทักษิณเงาเหมือนกัน The Shadow เหมือนกันเพราะว่าท่านพูดแทนคุณทักษิณอยู่เรื่อย
อ๋อ เหรอฮะ
ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
ท่านต้องการให้การเมืองนิ่ง ถ้าลงคุณนพดลพูดเองเนี่ยผมเชื่อนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นทักษิณตัวจริง
ผมเชื่อว่าการเมืองจะนิ่งจริง
โอ้
อย่างเจนนิ่งมันจะมีวิธีฟังจากคุณนพดลเนี่ยคือหนึ่งเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็อาจจะเป็นปลายปี
อ่า ครับ
เรื่องกฎหมายปรองดองเนี่ยก็อาจจะมาคุยให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งก่อน
ปรองดอง
ก่อนที่จะผลักดันต่อให้คนเข้าใจมากกว่านี้อ่า
ใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนี้
ครับ
ใช่ไหมครับนี่หวังจะอยู่ยาวสี่ปีครบเทอมเลย
อ่า ก็ท่าทางเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งอยู่นี่มันยิ่งทำให้มีผลงานเปรียบเทียบกับรัฐบาลชุดที่แล้วไง อ่าเพราะนั้นเขามั่นใจว่าฝีมือหรือว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในรัฐบาลมากขึ้นสนับสนุนในรัฐบาลอยู่ยาวมากขึ้นแล้วถ้าเปิดสนับสนุนรัฐบาลให้อยู่ยาวมากขึ้น
อ๋อ อืม
รัฐบาลจะผลักดันอะไรประชาชนก็ย่อมต้องเชียร์เป็นธรรมดา
อ
อ๋อน้องอีฟฮะงั้นสัปดาห์หน้านี้
ืม
ติดตามนะครับ
ก็ดูฮะอย่างที่อาจารย์สุขุมได้วิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
ดูสิครับ
มุมมองอาจารย์สุขุมเนี่ย
ว่าท่านกิติรัตน์จะชี้แจงอย่างไรต่อคำว่าไวไลน์
อ่า
อ่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
นะคะน่าจับตามองค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะคะก็ร่วมส่งกันเข้ามาพูดคุยกันได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ
นี่มาแล้วฮะ
สี่แปดสามแปดเก้าเก้าศูนย์ ค่ะหลายๆพื้นที่เนี่ยบอกว่าวันนี้เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันมาตั้งแต่เช้าเลย
แต่แต่ที่บุรีรัมย์บอกบ่อนการพนันเยอะมาก
มีบ่อน
โอ้นี่นี่ก็ดีก็ถือว่าชี้เบาะแสนะก็
ครับ
ใช่ค่ะ
ฝากตำรวจหรือผู้ที่มีหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยไปติดตามดู
อ่า
ใช่ค่ะ
การพนันยาเสพติดอะไรเงี้ยนะฮะนะครับก็
ใช่
เอส เอส ขึ้นมาหน้าจอได้
ส่งเข้ามาได้หลายๆคนนะคะก็ส่งเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะบอกสักวันต้องสงบสุข
ใช่ฮะ นี่ละฮะช่วยกันนะครับช่วงนี้เราพักก่อนดีไหมน้องอิฟอาจารย์ครับช่วง
นะคะ ดีค่ะ
ครับ
หน้าอาจารย์นะฮะเปิดใจครั้งแรกของประธานวุฒิสภาคนใหม่หมาดๆคุณนิคมไวยรัชพานิช
ครับ
นะครับช่วงหน้าครับ
ก๊วนข่าวเช้าวันหยุด
อาจารย์ครับน้องอีฟครับเมื่อวันก่อนเนี่ยมีโอกาสไปเจอประธานวุฒิสภาคนใหม่หมาด
ค่ะ
ท่านนิคม
ๆคุณนิคมไวยรัชพานิชสวเลือกตั้งจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ที่ตรงนี้เขาว่าสวเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าสองท่านก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลังเหตุการณ์คมจรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยังไม่เคยมีประธานสวมาจาก
เลือกตั้ง
สวเลือกตั้งเลย
อ่าคุณประสบสุขก็ดี
สรรหาตลอด
อันนั้นท่านแรกจากสรรหาประสบสุขบุญเดชแล้วก็หลัง
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
สุดเนี่ยพลเอกธีรเดชมีเพียร
ครับ
มาครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวย่างที่สำคัญนะฮะพอรับตำแหน่งวันแรกเนี่ยเจอศึกใหญ่ในสภาสวคือยื่นถอดถอนคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ จากนั้นเนี่ยท่านประธานนิคมเนี่ยก็พาอ่าเนี่ยพาผมทัวร์ดูบรรยากาศที่ว่าการประชุมสวนัดแรกทั้งอีกฮะโอ้โหนี่ดูฮะไปดูห้องนายกก่อนจะชี้แจงสภาหรือแม้แต่ห้องท่านรองกิติรัตน์อยู่ข้างๆกันนี่ฮะ
ค่ะ อ๋
ครับ
เนี่ยจะชี้แจงเรื่องไว้ลายนี่ก็มาแถวๆนี้ฮะ
อ
อ่า
มามีปลัดกระทรวงมีทีมงานนี่ท่านไปดูระบบการทำงานของสภาไง
ค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่เป็นกระบอกเสียงเป็นที่ชี้แจงอภิปรายถกเถียงเรื่องของปัญหาสาธารณทุกข์สุขดิบ
ครับ
อันนี้แม้แต่ห้องประธานขุนค้อนสมศักดิ์เกียรติสุนนท์ท่านจะพาผมบุกเข้าไปดูเลยดูนี่ฮะ
อืม ค่ะ
บังเอิญวันนั้นขุนค้อนไม่อยู่อยู่แต่เลขาขุนค้อน
เก้าอี้ท่าน เก้าอี้ท่านยังอยู่นะ
ยังอยู่ก็ยังอยู่
เออ
<laughs> ไม่โดนลากไปไหนนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องจ้องจากประชาธิปัตย์สิ
ครับ
ใช่ไหมถ้าประชาธิปัตย์เข้ามาต้องระวัง
ใช่ใช่
ยกเก้าอี้ไปเลยครับ
นี่ฮะที่เป็นความเติบโตก้าวหน้าแม้ว่าจะเป็นว่าที่สภาเก่านะเพราะอีกสามปีเนี่ยคุณนิคมในฐานะประธานสวและประธานคณะทำงานเรื่องของสภาใหม่นะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยลุงหมักอาจารย์ฮะ
ครับ อ่า
ท่านก็ยืนยันบอกผ่านรายการเรามาอีกครั้งหนึ่งว่าสภาใหม่เกิดขึ้นแน่นอนไม่เปลี่ยนแปลงแล้วน้องอีฟฮะ
ครับ
ค่ะ ไม่ย้าย
อีกไม่เกินสามปีจากนี้ไปตามสัญญา
ที่ แถวไหน
ก็เกียรติกายฮะ
อ่า
ไม่ย้ายแล้วอาจารย์ฮะ
อ๋อ
ครับ
ทีแรกเห็นข่าวว่าสส มีการดึงเรื่องจะไปขอเสนอที่ใหม่ไม่อย่ากลัวน้ำท่วมมันติดแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ย
เออ
จ้ะ
ล่าสุดเนี่ยจบแล้วนิ่งแล้วฮะ
ครับคือลงทุนไปแล้วจ่ายเงินไปแล้ว
วางศิลาฤกษ์ไปแล้วมั้งครับอาจารย์ฮะ
ครับ
นี่ฮะตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มของประมูลหาบริษัทที่มาก่อสร้าง
ฮะ
ค่ะ
แล้วดูนี่นี่เดี๋ยวดูไปห้องคอรมอไงที่สมัยนชาติบอกเป็นห้องประสาประชาชาติอ่ะ
อืม อ่านี่คุณวิทยานะ
คุณวิทยาเจ้ากระทรวงคุณหมอก็กำลังปรึกษาหารือก่อนจะไปชี้แจงแล้วดูฮะ
ครับ ครับ
โอ้เอามุมนี้เลย
นี่เดินเข้ามาบัลลังก์ประธานสภาดูนี่นี่วินาทีแรกเลยเนี่ยนั่งประธานสภาเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดูฮะนี่บรรยากาศอ่ะมาเจอประธานสวทั้งทีก็ต้องเปิดใจแง้มดูใจหน่อยสีอะไรกันฮะ
นั่น อ่า
มีข่าวว่าท่านสีแดงบ้างละ
เขาบอก เอาแต่ดูแล้วไม่ค่อยชัด
ไม่ชัดใช่ไหม
ไม่ค่อยชัด
แต่จะสีอะไรก็แล้วแต่ใช่ใช่ท่านนิคมเนี่ยประกาศตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้รับเสียงโหวตจากสภา
ซึ่งเป็นภาพที่ดีนะ ครับ
ค่ะ
หกสิบเก้าต่อเจ็ดสิบเจ็ดจำได้ไหมฮะเมื่อกลางเดือนน่ะ
ฮะ
ค่ะ
ที่ชนะคุณพิเชษฐ์สุนทรพิพิธจากสรรหาบอกเลยเราจะสั้นอะไรสร้างความเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างไรจะกำลาบหยุดการแบ่งสีได้ไหมในวุฒิสภาอ่ะไปคุยกับประธานสวนิคมไวยรัชพานิชครับ
ครับ
แต่เขาบอกประธานก็สีแดงเหมือนกัน
ผมว่าไม่ใช่นะฮะเพราะคือมาคนให้สีผมเอง
อ๋อ
นะครับ เวลาผมทำหน้าที่เนี่ยผมผมตรงไปตรงมายึดหลักกฎหมายข้อบังคับ แล้วเพราะความที่เป็นคนแม่นข้อบังคับด้วยยิ่งยิ่งยิ่งไม่ไม่ไม่ออกไปทางไหนนะครับเพียงแต่ว่าการแสดงออกในการในการอภิปรายหรือในหรือในการที่เสนอสัมภาษณ์สื่อต่างๆผมก็มีความคิดของตัวเองถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ เอ้โทษแล้วท่านมาอย่างนี้จะประสานกับสวที่เขาอีกฝ่ายข่วงได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ได้เลยสบายฮะสบาย
จะบอกเขาไงให้ลืมอดีต
อ๋อไม่ก็คือผมเป็นคนที่ที่เป็นคนที่ไม่นะก็คือชอบช่วยเหลือเพื่อนชอบชอบ ชอบประสานอยู่แล้ว
อ๋อ เรื่องแข่งขันก็แข่งขันก็ไปตามกติกาตามเกม
ครับครับก็ไม่ ตามเกม
จบก็จบกันนะคราวนี้มาทำงานด้วยกัน
ถูกต้องไม่ไม่ไม่คิดไม่คิดอาฆาตไม่คิดอาบาด
อื
บาด
ม
บาดหมางอะไรต่างๆไม่คิด
ครับ
แต่มีแต่ช่วย
อ๋อครับ นั่นแหละ
แม่
คุณนิคมเนี่ยท่านยืนยันแน่อาจารย์นะ
ค่ะ
เอาอยู่แน่นอนในการคุมเกมการประชุมสภาของวุฒิสภานี่ดูฮะเทพเจ้ากวนอูนี่คือหลักใจ
ครับ ความซื่อตรง
อืม
ใช่ฮะ
ครับ
ดูท่านประนีประนอมดีนะคะ
นะฮะ
นะคะ
แล้วดูราศีท่านเปล่งปลั่งมากตั้งแต่เป็นประธานสว
ไม่ ไม่ประนีประนอมไม่ได้เป็นประธานหรอกครับ
ใช่ไหมอาจารย์นะอ่า
ไม่คะแนนหกสิบเก้าจุดสามเอ้ยเจ็ดสิบสี่นะ
ก็ถือว่าโอ้โหขับเคี่ยวกันมาต้องสองรอบใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
อ่ะ
อ่าน้องอีฟเมื่อวานนี้ที่เราคุยข่าวกันนะเรื่องของวันแรกหนึ่งกันยายนดีเดย์ใบเตือนแจ้งแทนใบสั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใบเตือนแทนใบสั่งนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการคนขับแท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสาร
ครับ
นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกตินะคะจะมีคนที่โทรศัพท์เข้าไปแจ้งที่เบอร์หนึ่งห้าแปดสี่ของกรมการขนส่งทางบกประมาณวันละร้อยกว่าสายในเรื่องของการร้องเรียนแท็กซี่ที่ไม่รับเมื่อวานนี้ค่ะมีการมีการรวบรวมตัวเลขนะคะว่าคนที่โทรเข้าไปแจ้งเนี่ยเท่าไหร่ประมาณอยู่แค่สิบกว่าราย
ไม่รับนี่ใช่ไหม ครับ
ทำไมน้อยถือว่าน้อยนะ
อ้าว
ถือว่าน้อยกว่าปกติ
ไม่ใช่สิ ก็เขาบอกมาแล้วไงว่าพรุ่งเมื่อวานเอาแน่ไงถ้าขืนไม่รับอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออาจจะแบบมาวัน
เออเขา
อ่
แรกคนตื่นตั
ได้ยิน
า
วแท็กซี่ก็
นะครับ
แท็กซี่เริ่มตื่นตัว
แต่ก็ยังมีสิบสิบสามรายใช่ไหมฮะที่แจ้งเข้ามา
ยังมีประมาณสิบสามราย
ครับครับ
ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการไม่รับมารยาท
ครับ ครับ
อ๋อ
ของคนขับไล่ผู้โดยสารลงจากรถหรือว่าขับรถโดยประมาท
เฮ้ยมีไล่ด้วยเหรอ
เอา
มีค่ะบางทีพูดไม่ถูกหู
แก๊สจะหมด
เดี๋ยวแอบไปซิถามอย่างอาจารย์นี่เคยถูกแท็กซี่ปฏิเสธไหมอาจารย์ฮะ
แม่บ่อย
เอ้าโอ้นี่
ฮะ
โอ้
ขนาดระดับอาจารย์สุขุมยังโดนแท็กซี่ปฏิเสธเลยครับเนี่ย
ฮะคือ มันอยู่ที่เวลา
แล้วฮะ
ถ้าระยะรอยต่อเนี่ยนะเปลี่ยนกะเนี่ย
อ๋อ
โดนบ่อย
โดนบ่อย
ครับ
ส่งรถส่งรถจัดหมด
ครับครับ
ตลอดเลย
อะไรเงี้ยนะฮะก็ฝากไว้จากนี้จะปฏิเสธเนี่ยก็ดูตาม้าตาตำรวจให้ดี
ค่ะ ใช่โทรได้หนึ่งห้าแปดสี่อีกเบอร์หนึ่งนะคะของกองบังคับการตำรวจจราจรหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ร้องเรียนนะครับนี่ฮะ
ร้องเรียนได้ค่ะ
ช่วงต่อไปนี่ทีมขุนพลฟ้าเหลืองเรามานั่งรอแล้วทันโลกกีฬานะฮะโอ้ศึกพาราลิมปิกเกมเนี่ยมีความคืบหน้าน่าตื่นเต้นขนาดไหน
ฮัลโหลกีฬา ค่ะ
พบกับทันโลกกีฬาช่วงต่อไปนะครับส่วนเราสามคนสัปดาห์หน้ากลับมาพบใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ